รถไฟสายเหนือเมื่อวานนี้มีโบกี้ที่บรรทุกปูนซีเมนต์แล้วก็น้ำมันตกรางไป สิบสาม โบกี้เนี่ยตอนนี้เก็บกู้ได้แล้วก็เปิดให้บริการเดินรถไฟสายเหนือตามปกติแล้วนะครับเพราะว่าโอ้โหการรถไฟเนี่ยนะฮะน้องโก้ครับน้องแตงครับเขาจะต้องระดมคนงานนะครับเครื่องจักรเข้าไปกู้กันกว่าจะกู้ได้ไม่ใช่ธรรมดานะ
ครับ ครับ
ห้าชั่วโมง ไม่ใช่ธรรมดานะฮะสิบสามตู้นะฮะแล้วก็มีน้ำมันรั่วลงมาด้วยเนี่ยนะฮะซึ่งเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นโบกี้รถไฟซึ่งเป็นขบวนที่ขนทั้งน้ำมันดีเซลนะครับแล้วก็ปูนซีเมนต์ ตกรางที่สถานีหนองหล่มตำบลศรีบัวบานที่อำเภอเมืองลำพูนนะครับตั้งแต่ตีสองของเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยครับก็ทำให้ไฟสายเหนือทั้งสายล่ะไม่สามารถที่จะวิ่งผ่านได้แล้วก็ต้องวิ่งรถมาถึงเพียงแค่สถานีรถไฟนะฮะนครลำปางนะครับทั้งขาขึ้นขาล่องตลอดทั้งเมื่อวานที่ผ่านมาซึ่งเจ้าหน้าที่การรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับก็เลยระดมครับสรรพกำลัง คนงานร่วมกับหลายฝ่ายกว่าร้อยคนนะพร้อมกับอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆไปเร่งกู้ตู้โบกี้แล้วก็ซ่อมทางเดินรถไฟใช้เวลากว่า สิบห้า ชั่วโมงนี่แหละครับจะต้องเร่งทำจนแล้วเสร็จเมื่อเวลา สี่ทุ่ม เมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองนะครับก็ใช้เวลากันทั้งวันเลยจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้นำรถซ่อมทางนะครับมาทดลองขับดูแล้ว ขับไปแล้วผ่านทดสอบดูแล้วก็พบว่าสามารถใช้งานได้ดีตามปกตินะครับก็ไว้ใจได้แล้วล่ะก็เลยเปิดเส้นทางเดินขบวนรถตามปกตินะครับก็ทำให้ขบวนรถไฟโดยสารเที่ยวกรุงเทพถึงเชียงใหม่นะที่จะวิ่งผ่านเป็นขบวนแรกในเวลาตีสามเนี่ยนะครับผ่านไปได้แหมก็ต้องเตรียมการนะเพราะขบวนกรุงเทพเชียงใหม่ที่จะวิ่งผ่านมาตอนตีสามนี่ก็ต้องออกจากหัวลำโพงกันนะตั้งแต่ช่วงดึกแล้วก็ทางนั้นก็เพิ่งเสร็จตอนสี่ทุ่มนี่เอง
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
นะ confirm กันนะฮะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องของสาเหตุนะฮะหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะอยู่ดีๆเนี่ยทำไมตกราง
ครับ
ก็ตกกันสิบสามตู้เนี่ยนะฮะเขาบอกว่าการรถไฟเนี่ยนะครับแจ้งว่าเกิดจากบังใบล้อนะฮะของรถพ่วงที่บรรทุกน้ำมันเนี่ยชำรุดนะตัวบังใบล้อเนี่ย มันอ่ามันชำรุดซึ่งก็ได้หาทางป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะครับมูลค่าความเสียหายท่านบอกว่าไม่สามารถประเมินได้
ค่ะ
ขณะที่สถานีรถไฟเชียงใหม่นะครับซึ่งก็แน่นอนว่ามีผู้โดยสารตกค้างกันตั้งแต่เมื่อคืนวานที่ผ่านมาก็ต้องเป็นในสภาพนี้ล่ะนอนรอรถไฟกันนะครับตั้งแต่เวลาประมาณตีสามแล้ว นะฮะตั้งแต่เมื่อวันที่หกมกราคมที่ผ่านมาแล้วก็เมื่อเห็นขบวนรถไฟเที่ยวแรกมาเทียบชานชาลาก็ ขึ้นรถไปหาที่นั่งกันนะครับโดยเป็นขบวนรถไฟฟรีขบวนรถเร็วหนึ่งศูนย์สองต้นทางสถานีเชียงใหม่นะซึ่งก็จะออกจากเชียงใหม่เมื่อตอนช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเอาล่ะก็ถือว่าดี
ครับ
เพราะว่าช้าไปแค่ประมาณหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองจากตารางเวลาเดินรถเดิมนะครับที่จะออกตอน หกนาฬิกาสามสิบนาทีอ้าวไม่เป็นไรนะครับขณะที่ขบวนรถด่วนนครพิงค์ที่ออกจากสถานีกรุงเทพนะครับที่หัวลำโพงตอน หกโมงเย็นก็เดินทางมาถึงสถานีเชียงใหม่นะครับเมื่อตอน เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาก็เป็นขบวนที่วิ่งผ่านขบวนแรกนั่นแหละหลังจากซ่อมเสร็จปรากฏว่าไม่ได้วิ่งออกมาตอนดึกๆใช่ไหมวิ่งมาตั้งแต่หกโมงเย็นแล้ว
ครับ ครับ
ทั้งที่รู้ว่ายังซ่อมไม่เสร็จนะฮะแต่ก็มีการประสานกันนั่นแหละว่าน่าจะเสร็จตอนไหนก็วิ่งผ่านไปได้แล้วก็มาถึงที่เชียงใหม่
ครับ
เจ็ดโมงครึ่งพอดีนะครับก็มีพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวเดินทางกันมาเต็มขบวน
ครับ
ถึงแม้ว่าการเดินทางจะล่าช้าไปประมาณสิบนาทีนี่ถือว่าปกตินะ
ครับ
สิบนาทีเองนะฮะตามกำหนดเวลาเดินรถเดิมนะครับแต่ก็ประชาชนและนักท่องเที่ยวสอบถามแล้วว่าเป็นยังไงนะฮะก็ยังบอกว่าไว้วางใจนะฮะใช้บริการรถไฟไทยต่อไปเชื่อว่ามีความปลอดภัยในการเดินทางมากที่สุดฮะ
ครับ ครับ